งานด้านการศึกษา เป็นงานสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของชาติ เพราะความเจริญและความเสื่อมของชาตินั้น ขึ้นอยู่กับการศึกษาของพลเมืองเป็นข้อใหญ่ จึงต้องจัดการศึกษาให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น พระบรมราโชวาทในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร ณ มหาวิทยาลัยวิชาการศึกษาประสานมิตร สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง รายงานสรุปผลการดำเนินงาน งานการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอพนา งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน งานการจัดการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียน ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับประถมศึกษา จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน สองร้อย คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน สองร้อยเก้าสิบห้า คน รวมทั้งสิ้น หกร้อยยี่สิบเก้า คนจำนวนนักศึกษาที่จบหลักสูตรการศึกษา ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยแยกเป็นระดับประถมศึกษา จำนวน สอง คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน ยี่สิบเก้า คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน ยี่สิบห้า คน รวมทั้งสิ้น ห้าสิบหก คน การประเมินระดับชาติ สรุปสถิติเข้าสอบประเมินระดับชาติด้านการศึกษานอกโรงเรียน เอ็น เน็ต ครั้งที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คะแนนเฉลี่ย ระดับประถมศึกษาคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสองจุดแปดหก ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดหกเจ็ด รวมทั้งสิ้นคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสองจุดห้าเก้า กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน หนึ่ง โครงการพัฒนาวิชาการเพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน นักศึกษากศน.อำเภอพนา กลุ่มเป้าหมาย นักศึกษากศน.อำเภอพนา จำนวน หกร้อยยี่สิบเก้า คน พื้นที่ดำเนินการ กศน.ตำบล สี่ แห่ง สรช ห้า แห่ง สอง โครงการพัฒนาวิชาการเพื่อเตรียมความพร้อมนักศึกษาก่อนสอบ เอ็น เน็ต ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับประถม มัธยมศึกษาตอนต้น มัธยมศึกษาตอนปลาย กลุ่มเป้าหมาย นักศึกษากศน.อำเภอพนา จำนวน ห้าสิบสี่ คน สาม โครงการอบรมประชาธิปไตย และการใช้สิทธิเลือกตั้ง กลุ่มเป้าหมาย นักศึกษากศน.อำเภอพนา จำนวน ห้าสิบ คน ณ องค์การบริหารส่วนตำบลไม้กลอน สี่ โครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ กลุ่มเป้าหมาย นักศึกษากศน.อำเภอพนา จำนวน ห้าสิบ คน สรุปสถิติเข้าสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กศน.อำเภอพนา ระดับประถมศึกษา จำนวนผู้มีสิทธิสอบ หกร้อยห้าสิบสี่ คน จำนวนผู้เข้าสอบ ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปดจุดสามแปด ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวนผู้มีสิทธิสอบ แปดร้อยสามสิบเก้า คน จำนวนผู้เข้าสอบ เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบหกจุดสองสาม ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวนผู้มีสิทธิสอบ หนึ่งพันห้าร้อยสอง คน จำนวนผู้เข้าสอบ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดสองสอง รวมทั้งสามระดับ ผู้มีสิทธิสอบจำนวนทั้งสิ้น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า คน ผู้เข้าสอบจำนวนทั้งสิ้น สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง คน รวมทั้งสามระดับคิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้าจุดสองศูนย์ รายงานคะแนนเฉลี่ย ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกโรงเรียน เอ็น เน็ต ครั้งที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คะแนนเฉลี่ยระดับอำเภอ คิดเป็นร้อยละ สามสิบจุดสองหก ไม่ผ่านค่าเป้าหมายตามเกณฑ์ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอพนา ขอขอบพระคุณคณะนิเทศที่ให้เกียรติรับชม รายงานสรุปผลการดำเนินงาน งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอขอบพระคุณค่ะ